Archie Sonic เร็วขนาดไหนที่สุดในทุกจักรวาลหรือไม่ หลายคนอาจจะรู้จักโซนิกในฐานะเม่นฟ้าที่วิ่งเร็วกว่าเสียง แต่ผมอยากให้ทุกคนลืมภาพนั้นไปได้เลยครับ เพราะวันนี้ Arcade Corner จะพาไปรู้จักกับ Archie Sonic เวอร์ชัน comic ที่มีความเร็วในระดับที่พระเจ้ายังต้องอาย ความเร็วของ Archie Sonic มันเหนือจินตนาการไปไกลมากครับ ใน comic เคยบรรยายเอาไว้ว่า ในขณะที่เรากำลังอ่านประโยคนี้อยู่โซนิกสามารถวิ่งไปเยี่ยมดาวเคราะห์ทุกดวงในจักรวาลทั้งที่เรารู้จักและเราไม่รู้จักและยังกลับมากินข้าวเย็นได้ทันเวลา และที่โหดกว่านั้นคือตอนที่เขาสู้กับศัตรูที่หยุดเวลาได้อย่างสมบูรณ์ Archie Sonic ก็ยังสามารถเคลื่อนไหวในมิติที่เวลาหยุดนิ่งได้ แสดงให้เห็นว่าแม้แต่กาลเวลาก็ยังช้าเกินไปสำหรับเขาครับ และทั้งหมดนี้อยู่ในร่าง base form ของโซนิกด้วยครับ และหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดมาจากคำพูดของวายร้ายระดับพหุภพอย่างแมมมอสมองกู จอมเวทแมมมอสโบราณผู้เป็นอมตะได้กล่าวถึงโซนิกเอาไว้ว่า ทางเดียวที่จะเอาชนะโซนิกได้คือรอให้มันแก่ตายไปเอง ดังนั้นสำหรับใครที่เคยเชื่อว่าโซนิกทำได้แค่ความเร็วเสียง ทุกคนควรจำใหม่ได้แล้วครับว่ามันอาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นตัวแทนของความว่าความเร็วได้ดีที่สุดเท่าที่เคยถูกออกแบบมา และความเร็วของ Archie Sonic คืออนันต์ครับ